อ้าวพี่น้องมาเบิ่งเห็ด โอ้ย
อือผัวพี่น้องเอ้ยพ่อเฮ็ดเป็น เอวเพิ่นมาเพิ่นก็เครียดให้ ด่ากันมาน้ำทาง พอมาพ่อเฮ็ดแห้งเหมือนกว่าเก่า
พี่น้องเอ้ยเห็ด เอาเลยเถาเอาเลยเก็บเลย จะเก็บบ่มวนซ้ำก่อยเก็บมือนั่นดอก มันจะแก่
เฮาว่าเก็บเฮ็ดบ่มีแต่ว่าเฮาเว้าบะ พ่อของแก่อีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ไปจะไปคิดว่ามันจะออกร้อนซ้ำนะครับ มันมาออกซ้ำ เอาบ่คิดนะครับ ว่าเห็ดมันจะออกซ้ำเก่า
นี่ก็บ่ อือ ก็เอามีดอะไรมา
เอาผ้าที่ละเถา
มีดตัดใหม่
เถา มันแหงน้ำกระเทือนนะครับแหงกระเทือน
ไทยพี่น้องเขาเหมือนหัว เอวเมียเอวมาหายเมียบ่ทางสุดทาง พอมาพอเฮ็ดอะไรเฮ็ดจังไหนล่ะเฮ็ด แข็งแหละ
มีผ้าน้ำข่อยในปาด
อืมนี่
ใช้มีดปาดเอาได้พี่น้อง
จำผืดพี่น้องเอ้ย
อาคอน มันเดี๋ยวใจหนูมา เก็บเพชรเถา
เป็นสันเป็นสันอยู่พี่น้อง
เอากระสอบมาทางพี่ที่ละ เออป่าจังสัน
พี่น้องจ้าเป็นสันเป็นสันเลย ยังบ่เบิดได้พี่น้อง สันใต้ดินก็มี
ห้องใต้ดิน อืมพี่น้องห้องใต้ดินก็มี
สันใต้ดินก็มีพี่น้องเอ้ยปานหา มีหอสันใต้ดิน
เอาใจกระสอบที่ละเถาซุ่มมันกำฟืดนี่ เก็บเก็บ ตายซะก่อน <coughs> เดี๋ยวเป็นคนไทยให้
เก็บบ่เบิดง่ายดอกพี่น้องเป็นสันเป็นสันอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มามวนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเห็ดซอยกัน น้องจ้ามัน ยังบ่มีซ้ำนี่เด้อพี่น้องเต็มขอนไปเบิด อืม นับไป อ่ะหยิบ หยิบออก
ปลาเทศเลยนะเออ อืม
โอ้ยสั่นใต้ดิน ใต้ดินพี่น้อง
ถึงถึง ถึงถึงก่อน
แม่บ่เห็นเลย โอ้ยมึนมือ
อันนี้นี่จาก จับดามเสียมมาจับดามมีด พี่น้องเลย เป็นสันเป็นสันงามนะตึดเลยพี่น้อง ปาดมาถึงเบิดอยู่เจ้า เดี๋ยวหยุดซะก่อน
สำนีซะก่อน
หยุดซ้ำนี่ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เก็บซอยยายหนูมันสิซ่ามันสิเสียเวลานะครับมันเฮ็ดหลาย ครับเป็นตับเป็นตับอยู่ผมยังไงพี่น้องเห็นนำกัน นะครับผมแม่นผมเว้าเล่นนะครับมันยังหลายอยู่นะ เป็นสันเป็นสันอยู่นะครับ โอ้ ว่ามันเห็ดเลี้ยงเลยนะครับว่ามันเห็ดเห็ดปลูกเอง อ่ะซ้ำนี่แล้วนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา หาอยู่หากิน ตามประสาบ้านนานะครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพี่ แม่นผมเว้าเล่นเด้เป็นสันเป็นสันเลย นะครับ เป็นสันเป็นสันนะครับนี่ เบิ่งเอาลูกแม่นผมเว้าเล่น อ่ะซ้ำนี้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่อีกเด้อพี่น้องพี่ เป็นสันเป็นสันอยู่เด้บ่แม่นมีหม่องเดียวเด้พี่น้อง พี่ครับ พี่เฮ็ด อ่ะจั่งเจอกันใหม่สวัสดีครับ